สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับช่องทีมเดียหวังนะครับก็วันนี้เจอกันวันที่เท่าไหร่วันจันทร์ที่เท่าไหร่วันนี้
สอง
<laughs> วันจันทร์ที่2สิงหาคมนะฮะวันนี้อยู่กับพี่แบมและน้องภูมินะฮะก็วันนี้เรา มาหลังจากหายไปนานเนาะมา react กับศิลปินวงนี้เลยที่พวกเราต่างโปรดปรานมากกันนะทุกคนก็คือ ASTRO เย้ ก็ซิงเกิลล่าสุดก็คือชื่อเพลงว่า AfterMidnight ก็เป็นการกลับมาที่แบบว่า สดใส เพลงก็แนวเพลงแนวนี้ก็จะเป็นแนวออกเป็น funky pop หน่อยเนาะก็มีดิสโก้หน่อยๆเนาะก็คือเราเห็น teaser แล้วรู้สึกว่า
Oh my god
ออระทวนออระทวนไปหมดเลยทุกคนแล้วก็แบบว่า รอบนี้ก็คือแบบ ไม่ได้โหดเหมือนที่ผ่านมาแต่ก็ยังดูโตขึ้น ก็จะมีแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน เห็นเขาว่ากันว่ามันเป็นเพลงที่ เป็นเหมือนเพลงเดบิวต์อะ แรกๆของ ASTRO คล้ายๆประมาณนั้นอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงตื่นเต้นเนาะโอเคคุณมาเริ่มเลย
โอ้
ว้าว
อุ๊ยน้องมองอ่ะ
โอ้
สายตาน้องอ่ะฉันหู
อุ้ยเก้า
โอ้ย โอ้
กล้ามแขนแบบ
อุ้ยอุ้ยมีพัดลมไอ้นี่ด้วย
เออน่ารักอ่ะ
อุ้ย
น่ารักน่ารัก
ยังไงน่ารักจัง
โอ้โหกล้ามน้องกาวใจมากเลยบุญลิง
โอ้
อุ้ยชุดม่วง
น่ารัก้
โอ ยแก้มแดง อ้าว my god
อุ้ยดีอ่ะ
เย้เค
น้องจินน้องจินกับน้องล็อก
น่ารัก
สายตาน้องอ่ะเข้าใจไหมสายตาน้องคือแบบ นั่น
ตารางเง ตารางเง
น้องโตขึ้นมากเลยอ่ะซันอ่ะ
น้องชอบมาด้วย อุ๊ยเต้นเป๊ะมาก
ชุดมีความแบบ
สมัย
วัยรุ่นสมัยก่อนอะ
80
80 90ชอบความสีไม่เข้ากันแต่ไม่เข้ากัน โอ้ยเขามองเรา
โอ้ยน้องโบ
ดอกไม้เยอะแยะไปหมด
โอ้ย
โอ้ my god แม่โอ้ยสายตาน่ะ
แต่นางร้องเยอะมากเลย
กาม เอ็มเจดูดีมากเลยอ่ะเพลงเนี้ย
โอ้ยน่ารักโอ้
อุ้ย นี่
อาชุดบาสอะใช่
อุ้ยกางเกงขาลอยเมื่อกี้เพิ่งเห็น
โอ้น่ารัก เออ
ดูแขนแบบเรโซนาพรีเซนเตอร์โดยมุนบิน
อุ้ย โอ้ย อุ้ยดาวก็เป็นดาว ขนลุกเลย
โอ้ย โอเค
เขินหน้าแดงเลย
จบไปแล้วกับ AfterMidnight อ่ะโอเคก็ คือ ASTRO เนาะความ ASTRO ความแบบ visual ชานวูอย่างงี้มุนบินอย่างงี้แล้วก็อีกหลายๆคนซึ่งแบบโอเคมากๆเลยอ่ะเอออ่ะไหนพูดถึงอ่ะเพลงก่อนยังไง สำหรับฟังคือเราดู teaser มาแล้วถูกปะแต่อันนี้ก็คือฟังเต็มเพลง ก็พอเนาะ
แปลกๆนิดนึง
แปลกๆนิดนึงใช่ไหมใน
ยังไม่ติดหูยังไม่ติดหู
ไม่แบบ
ความคิด
เออยังไม่ติดหู
เปิดมาเป็นแบบมันไม่ค่อยมีอะไรเป็นแบบค่อยๆขึ้นเหมือนเพลงแต่ก่อนไงอันนี้แบบเปิดมาแบบคุณอูร้องเลยเพราะปกติพวกนางจะมีแบบ
อ่าอ่า อืม ดนตรีนิดนึ
มี intro นิดนึงเออก็เลยแบบ
งมีเพลงแบบนิดนึงขึ้นมา
ตั้งตัวไม่ทัน
อื
อันนี้อยากเต้น
มเออ <laughs> อยากเป็นส่วนตัว ในฐานะที่เราเป็นโรห้าก็เผยตัวตนมาแล้วว่านี่ก็คือเรา มุนบินและล็อกกี้นี่ใครฮะ
มันบิน
มุนบินนี่ใครฮะชานบู
ล็อกกี้
ล็อกกี้จริงเหรอแล้วชานบูล่ะ
เราถ่ายคุณดูไว้บนหิ้งเพิ่งโดนล็อกกี้ตกอยู่แบ็คโฮ
เออ
ถ้าทุกคนเห็นเพลงคลิปเพลงวันของ MTX เต้นนะก็คือน้องเต้นเป็นชานบูนะ
너와 같은 하늘 아래 춤을 출 테니 나를 믿어줘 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 별빛처럼 내게로
ก็คือน้องก็แบบว่า crazy มากๆเลย แต่ตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าน้องไปเปลี่ยนเมนตอนไหนเนาะโอเคก็สำหรับเพลงนี้เรามีความรู้สึกว่ามันเพราะแต่มันเพราะแบบเรื่อยๆอ่ะ
ใช่
เข้าใจป่ะอาจจะอ่ะโอเค อาจจะแบบเรารู้สึกว่าอ่ะอาจจะเพิ่งฟังครั้งแรกอยู่ เพราะว่าเราดูตั้งแต่ที่มันเป็น teaser มาแล้ว เพลงมันออกจะแบบรู้เลยว่าประมาณไหนอะไรยังไง
ลันลา ลันลาลันลาเออ
ใช่ละลาละลาแล้วก็เออเออเออแล้วก็คือแต่เพลงนี้คือมันที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือ
เป็นความเฟยอะไรอย่างงี้
เสน่ห์มันแบบเยอะแยะไปหมดอ่ะ คือด้วยความที่อ่ะเรารู้อยู่แล้วว่า ASTRO มาหลายๆ way อะหลาย ๆ แนวอะแต่คือมาพอมาแนวเนี้ยมันเป็นน่ารักที่มันดูโตขึ้นอ่ะเออแล้วแบบสายตาเวลาจิกกล้องแต่ละคนอ่ะ ความแบบ ตาหวานอะ sweet your eye อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ love เวอร์มาก ในส่วนของ MV ก็โอเคนะ MV ก็โอเคก็ได้
น่ารัก
ก็มีหลายฉากที่โอเค อย่างอีฉากที่เป็นกระเป๋าอะ
เอ้ย
เออตอนแรกมองคิดว่าเฮ้ย
เก๋มากเลยนะ นึกว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์
จะเป็น ตู้คอนเทนเนอร์ เป็นกระเป๋าวางต่อกันที่เป็นจินจินกับล็อกกี้แรปอะคือเออเป็นกระเป๋านะเป็นกระเป๋าเดินทางนะ
อ๋อ เป็นกระเป๋าเหรอ
ที่ต่อกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเฮ้ย
เออ
create ว่ะแล้วก็แบบรู้สึกว่าโอเคมาก แล้วก็ ฉากพัดลมหลายตัว อันนั้นน่าจะ CG ไหมวะหรือว่าถ้าเอาพัดลมจริง ๆ นี่คือแบบ
ก็ไม่แน่
ไม่แน่ มันเป็นพัดลมหลายตัวที่เป็นฉากเต้นนะ คือแบบแม่คือแบบอันนั้นคือก็หลายอันอยู่นะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือที่ชอบคือชุดขาว
สวยมาก
แต่ชุดขาวไม่น่าจะมี part เต้นเนาะมีน้อยมาก มีนิดเดียว เออในสิ่งใดก็คือมุนบินก็คือเรโซนามากวงแขนดีมาก
เออน้องโมมากเลยอ่ะ
ฉากที่น้องแบบอยู่บนสะพานแล้วเขามองเรามาอย่างเงี้ย
อะไรเกินอะไรเกิน
ใช่ไหมเอออะไรเนี่ยอะไรของคุณ
ทำไม
เอออ่ะเพลงก็อย่างที่รู้เรารู้สึกว่าอ่ะมันก็ฟังได้เรื่อยๆเนาะ MV ก็ได้เนาะเสื้อผ้าเป็นไงเพลงนี้
ตัวใหญ่หมดเลยอะ
ตัวใหญ่อะ
เสื้อผ้าตัวใหญ่
ตัวใหญ่ใช่ไหม
มัน oversize มัน oversize ว่ารู้สึกทุกคนใส่
น่าจะแบบ
oversize
รู้สึกว่ามันมีความแบบ
ยุค
สี
ฮาวายด้วยปะ
สีมันเป็นออกวินเทจหน่อยมินิมอลหน่อยไหม
สีคู่ตรงข้ามนี้วะ
เออแต่พอมันรวมกันมันก็สวยแต่ว่ามันไม่ได้จัดมาก
อืมสวย
สีมันไม่ได้จัดมากรู้สึกอย่างนั้นแต่กลับมองว่าเพลงเนี้ยความรู้สึกนะ MV location มันไม่ค่อยเยอะอะ
อืม
มันไม่ค่อยเยอะเนาะ
โควิดเปล่า
มีไปแค่ทะเล
มันมีไปแค่ไปทะเล ไม่ถ้าปกติถ้าจะเขาจะ set up ฉากอย่างเงี้ย ถ้าในสตูดิโออ่ะเราก็พอเข้าใจได้อ่ะแต่ว่าอันเนี้ยคือเราเห็นเรามีความรู้สึกว่าเออมันเห็นข้างนอกแล้ว มันก็อยากเห็นอีกเห็นวิวเห็นอะไรเยอะแยะอีก อย่างไอตอนฉากชานหาดดอกไม้เงี้ยที่มีเบียร์เยอะก็ออกมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เรารู้สึกว่าเออมันน่าจะมีแบบฉากที่สวยเยอะกว่านี้เนาะแบบปึ้งอ่ะฉากที่ปึ้งกว่าเนี้ยเออ เออแต่เกาใจมาก ชุดขาว
สวยจริง
เออเขินมากเขินจริงๆ น้องดูดีมากทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูshowcase กันดีกว่านะทุกคนว่าเป็นอย่างไรกับท่าเต้นเพลงนี้เนาะโอเค
ๆโอเค
อ่ะ โอ้ย โอ้ น้องเต้นคู่กับใครมุนบินเหรอ
มุนบิน เอ้ย
สายตา ก็เป็นดิสโก้นั่นแหละ การแต่งตัว 80 90เออเลิศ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 
โอ้โห ทำไมฮอตจัง
การแต่งหน้าแนวใหม่นะ
โอ้ เขาทำอนิเมะเลยเหรอ
ชุดบาสเหรอ เอ้า ล็อกกี้เปลี่ยนสีผมอีกแล้ว
คนนี้น่ารักอ่ะ
จริงๆเหมือนชูก้า BTS เลยเหรอ โอ้ยเลิศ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 
โอ้ยน่ารักจัง เออ
อ่า
เหมือนชูก้าเลยอ่ะเหมือนชูก้าเนาะ ตัวน้อยๆแล้วแบบแต่งตัวแบบอย่างเงี้ย เจโฮปอันนี้เจโฮปอันนั้นชูก้านี่เจโฮป
ลองเลยนะเนี่ย
เพลงสไตล์กูแล้วเนี่ย นั่งเหมือนแอร์โฮสเตสเลยอ่ะเขาได้แอร์สจ๊วต
เออ มีหมวกด้วย
เอ้ย น่ารักจัง โอ้ชอบ
นาฬิกาเหรอ
น่าจะดวงจันทร์หรือเปล่านาฬิกาอะไรประมาณเนี้ย
After Midnight ไง
เออประมาณนั้น
เออ
คือถ้าเกิดชุดมุนบินไม่มีผ้าพันคอนี่คือเลี่ยมเลยนะ
เธอไฮไลท์
มองไม่ได้แล้ว เออเออ
เอ้ย อึนมูนค่ะ
ไฮไลท์
ใช่ไหม อึนบินอึนบิน
บินบินเหรอ
เออ
ไม่
โอ้โหล็อกกี้
โอ้
เต้นแรงมากแม่
ชอบ
สายตานั้น สายตาคู่นั้น
หนักหน่วง
วิท่าเต้นมันก็ ถ้าถามนะส่วนตัวนะมันเยอะอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเท่ากับเพลงอื่นๆมันง่ายอยู่
มันง่ายนะ เออ
แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบพักอะไรขนาดนั้นนะในความรู้สึกนี่
แต่ก็หนัก
แต่ก็หนักอ่ะ
แต่มันจะมีที่แบบแบ่ง part
รู้สึก แบ่ ง part เต้น
แต่รู้สึกว่าช่วงนี้แบบเขาทำแบ่ง part กันเยอะเนาะ
อืม
เออ
ใช่ใช่แบ่ง part เต้นกันเยอะรู้สึกว่าแต่ในความคิดนี่นะรู้สึกว่าถ้าเต้นมันน่าจะสุดได้มากกว่านี้
มันจะชอบท่าเนี้ย
ใช่ รู้สึกไงความรู้สึกไงความรู้สึกคือถ้าสมมติว่าถ้าเป็น ASTRO อ่ะมัน
อาจจะสุดกว่านี้
คิดว่าน่าจะสุดกว่านี้อันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะแต่ว่ามันเพลงก็สนุกแล้วน้องก็แบบ
น่าจะเหนื่อยอยู่
น่าจะ <laughs> นี่อะไรเนี่ยคุณเป็นอะไรเนี่ยฮะเออไหนบอกเพลงไม่ติดแล้วแต่ลองได้นิดนึงแล้วเนาะ
อะไรวะ Say my baby is the highlight
เมื่อกี้ อ่า
เออ
สักอย่างเออ
เออ
เออ
เออ คือเพลงนี้โอ้
ได้
ก็ได้ฟังไปเรื่อยๆมันก็ได้แหละ
แต่ถ้าไม่รู้ว่าถ้าแบบลองได้เต้นจริงๆมันน่าจะหอบ
อืม น่าจะหอบอยู่
เยอะอะ
ใช่ไหม
เยอะอยู่นะถ้าเยอะจริง
อ่ะยังไงมีความเห็นยังไงกับเพลงนี้กับท่าเต้นเพลงนี้บ้าง
ถ้าสอนหน่อยสิ
ตอนในสิ
แรงมากทุกคนต้องมากดดันอะไรฉันด้วยโอเค ก็เรารอท่าเต้นแบบเต็มๆแล้วก็เราไม่รู้ว่ารอบเนี้ยอาทิตย์เนี้ยมันจะมีรายการไหนที่เขา งดออกอากาศบ้าง เราก็รอดูท่าเต้นอยู่นะแต่ว่าเราก็เห็นมานิดนึงแล้วเราก็รู้แล้วว่าท่าเต้นมันก็ประมาณนี้แหละมันก็ ยากไหมก็ไม่ได้ยากมากแต่เหนื่อยไหมเหนื่อยแน่นอน1,000,000%
มันโดด
มันโดดไปโดดมาแล้วก็มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามันเป็นแบบ ด้านซ้ายขวาเยอะเยอะพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่แบบอึนอูแบบไปกับหลายคนมากเลย
ไปกันหลายคนใช่ใช่
จิน ไอ้ น้องซานฮา
อืมอืม
จินจินอีกวะ
ใช่ใช่ใช่รู้สึกประมาณรู้สึกประมาณนั้นแต่ล็อกกี้คือเต้นแรงแรงไปไหนแรงแบบแรงมากๆเอออันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยยานทิพย์เหรอเออ
ไปเยอะนะไปเยอะ ไปเปลี่ยนท่า
โอเคก็เป็นเพลงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ funky pop ดิสโก้นิดหน่อยนะทุกคนนะก็น่ารักน่ารักสำหรับผู้ชาย 6 คน เด็กดาวของเรา ASTRO นะจ๊ะก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาเจอกันว่าเราจะมารีเพลงอะไรเนาะอ่ะเดี๋ยวจบไปกับท่าดีเนาะอ่ะ5 4 3 2 เย้ไปแล้วบ๊ายบ
เย้
มันต้องปิดคลิปไปกับสัญลักษณ์ปะ
าย อ่ะยังไง
ไม่ประกอบร่างประกอบร่างอ่ะ
ไงวะ
ไม่ของผมมันเป็นสามเหลี่ยมธรรมดา นี่เห็นไหมเนี่ย
ไหน
บ้ามันเป็น
โอเคจบไปกับท่านี้นะทุกคนจบไปกับท่านี้
หนึ่งสองสาม
ซ้ำ อ่ะเข้ามาอีกนิดนึง โอเคจบไปกับท่านี้นะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย